ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีเอ่อเช้าวันหยุดนะครับพี่น้องนะครับ อีกมื้อหนึ่งนะครับ อ่าเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม อ่าผมก็ได้มา ทักทายพี่น้องนะครับยามเช้านะครับมื้อนี้เนาะ นะครับอ่าสายๆจักหน่อยว่าสิออกไป อ่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมไปอ่าติดตามนะครับอาการ อาการงัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปติดตามอาการงัวที่เป็นโรคลัมปีสกินนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเช้านี้ก็เลยมาทักทาย ครับทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ ป่าหญ้าถืกฝนก็งามๆนะครับพี่น้อง ถืกฝนมานะครับพอได้เกี่ยวนะครับในมื้อหยุดนะครับมื้อหยุดก็พอได้ เกี่ยวให้งัวกินบ่ได้ไปทางนอกพี่น้องนะครับบ่ได้ไปหาหญ้าก็ หาเกี่ยวนำข้างคอกเจ้าของนี่แหละครับพี่น้องพอได้กินนะครับ อ่านี่นะครับบรรยากาศนะครับผมกางมุ้งให้งัวนะครับ ท่านได้ปล่อยออกมานะครับพี่น้อง กางมุ้งนะครับป้องกันจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะนะครับหลังจากอาฉีด พวกใส่พาดพวกฉีดยาไปแล้วนะครับเราก็กางมุ้งให้มิดชิดนะครับพี่น้อง บ่ให้แมลงป้องกันแมลงเข้าไปนะครับเพราะว่า อ่าช่วงนี้รู้สึกว่ามีฝนตกมานะครับ มีฝนตกมาแมลงก็ค่อนข้างจะชุกชุมจักหน่อย ครับพี่น้อง ทั้งยุงทั้งแมลงวันก็หลายนะครับ วนไปเวียนมานะครับแมงก็ได้ เลยป้องกันนะครับป้องกันเฮาอ่าฉีดพ่นยาเรียบร้อยเฮาก็มาป้องกัน นะครับป้องกันกางมุ้งกางหยังให้มิดชิดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม บ่อยากให้มันเกิดเนาะพี่น้องเฮาก็ป้องกันไว้ดีกว่ารักษานะครับถ้ารักษาก็ทั้ง เสียเวลาเวลานะครับต้องมา อ่าดูแลกันอีกนะครับพี่น้องนะครับ ต้องมาดูแลต้องมาประคบประหงมกันโอ้ทุกขั้นตอนพี่น้องนะครับตามที่ผมไปเบิ่งพวกพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นงัวเพิ่นติดโรคนะครับ คอยเบิ่งอาการกัน ทุกขั้นตอนนะครับเบิ่งไข้เป็นเบิ่งไข้เช็ดโตนะครับ อ่านะครับพี่น้อง ก็เลยมาป้องกันนะครับว่าหญ้างามแฮงพี่น้องหญ้าหวานนะครับ ว่าผมยามมื้อเว้นก็ เมื่อใดบ่อยู่ผมก็กางมุ้งมาให้เลยนะครับพี่น้องเอาหญ้าให้กินทางในนะครับเอาหญ้าเอาฟางให้กิน นะครับป้องกันไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะดีกว่ามาแก้ดีกว่ามารักษานะครับ ครับผมมาไทยให้พี่น้องทักทายตอนเช้านะครับทักทายพี่น้องตอนเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวสายๆจักหน่อยเดี๋ยวผมสิได้เดินทางออกไป ติดตามอาการงัวนะครับ ตามอาการงัวเป็นโรคลัมปีสกินให้พี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่า พวก ถ้าในติดในงัวหน่อยเนี่ยนะครับอาการมันสิเป็นจั่งใดนะครับเป็นดูแลรักษาจั่งใดนะครับโอกาสสิรอดเนี่ยมันมีหลายบ่นะพี่น้องเนาะ นะครับอันนี้ผมก็เป็นห่วงในอีกกรณีหนึ่งนะครับคือติดกับงัวหน่อยนะครับพี่น้อง ติดกับงัวหน่อยกินนมบ่ได้กินหญ้าก็ทันได้เป็นนะครับ ออกมาได้ อาทิตย์สองอาทิตย์จังซี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิดูแลรักษาเพิ่นสิมียาตัวใดให้กิน นะครับให้กินไปแล้วรักษาไปแล้วนี่ เป็นจั่งใดแน่นะครับอาการนะครับ เราสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับผม เสาร์จังน้อยโอ้ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วมื้อนี้นะครับ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วนะครับผมก็สิได้เกี่ยวหญ้าให้งัวจักหน่อยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันหยุดนะครับบ่ได้ไปเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งนะครับ ไปหาเกี่ยวหญ้าอยู่แถวข้างคอกนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้ไปไกลดอกครับมื้อนี้นะครับ ฝนตกก็จืนเฮาก็หาเอาเลาะเฮียนนี่แหละนะครับไปปลูกไว้ก็พอได้ แก้ขัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม พอได้แก้ขัดจักหน่อยนะครับ ก็ดีเด้อครับพี่น้องคันผู้ใดอยากเฮ็ดคือผมนะครับ ปลูกใส่พื้นที่นะครับใส่พื้นที่ น้ำกลางคอกน้ำพื้นที่ที่เฮามีอยู่นะครับ ปลูกถิ่มไว้นะครับพี่น้องรดน้ำเนี่ยนะครับเปิดสปริงเกอร์ยามมันยามแล้งนะครับ ยามฝนตกมามันก็งามไวนะครับพี่น้องหว่านยูเรียก็ได้แต่บ่หว่านยูเรียก็เอาปุ๋ยคอกงัวเฮาเนี่ยครับ ฝุ่นคอก ขี้งัวเฮาเนี่ยครับพี่น้องหว่านใส่นะครับเกี่ยวออกแล้วก็หว่านใส่เรื่อยๆ นะครับมันก็พอได้หมุนเวียนกันไปครับกวาดออกมาเฮาก็ตั้งทำความสะอาดน้ำ นะครับพี่น้องตั้งทำความสะอาดน้ำแล้วก็ ให้คอกมันสะอาดเฮาก็ออกมาตากไว้นะครับตากไว้เฮาเกี่ยวหญ้าออกเฮาก็หว่าน ใส่ป่าหญ้าโลดนะครับวันนี้เฮาก็เปิดสปริงเกอร์หดเอานะครับพี่น้องนะครับ เปิดสปริงเกอร์หดนะครับ มันก็พอได้แก้ขัดนะครับพี่น้องฝนตกมาเฮาก็สบายแล้วครับบัดนี้ เกี่ยวมุมนั้นมุมนี้ไปนะครับพี่น้องครับหัวผมก็มันออกมากินหญ้า ยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ยังยังปลอดภัยดีอยู่นะครับพี่น้องเฮาก็ป้องกันจนถึงที่สุดนะครับแต่ว่าคันเป็นมาเฮาก็ต้องรักษานะครับพี่น้อง นะครับแต่ก่อนก่อนสิให้มันเกิดเฮา ก่อนมันสิเกิดเฮาก็ต้องป้องกันให้ถึงที่สุดนะพี่น้องเนาะนะครับผม เดี๋ยวจังใด ผมจะได้หาคลิปมาฝากพี่ฝากน้องอยู่นะครับมื้อนี้นะครับว่า อาการของงัวนะครับที่ผมจะไปติดตามเนี่ย เพิ่นบอกว่าเป็นอาการของงัวน้อยนะครับ อาการของงัวน้อยเกิดได้บ่น่าจะว่าทันถึงเดือน นะครับนะว่าทันถึงเดือน มันเสียอาการหนักปานใดนะครับติดลัมปีสกินตุ่มเต็มตัวนะครับกินนมก็ยากกว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ก็เลยสิมาสิไปถ่ายมาให้พี่น้องไปเบิ่งนะครับพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับสำหรับบางท่านนะครับที่ เป็นอยู่หรือว่าท่านได้เกิดนะครับก็อยากให้ป้องกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าเกิดในงัวน้อยหนึ่งเดือนถึงสามเดือนเนี่ยโอกาสสูญเสียมันมีหลาย ครับพี่น้องก็บ่อยากให้มันเกิดนะครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยว สายๆอย่างน้อยผมจะได้เฮ็ดคลิป อีกอีกคลิปหนึ่งนะครับมาฝากพี่น้องนะพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับผม